สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขครับ
นะเขาเล่นยังไงวะ
สายแท้งสายแท้ง Faceless Void สายแท้ง
Yes.
เรียบร้อยสายแท้
So it must be. Forget it.
ผมรับสอง
Face forward.
ระยะหนึ่งพี่มันสั้นนะ
It must be.
I'll show you what it means to loot.
เล่นต่อ
มึงไม่ได้ต่อแล้วนนท์มึงกะเอาตายแล้วน่ะ
มันก็ต้องแลก เป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น support
Foresee is forearmed.
อืม
แล้ว sup อีกตัวคืออะไร นิโคโฟสอ่ะเอามามามา Keeper Keeper
เป็นคีนะ
Foresee is forearmed. Dark portents ahead.
เจอวัยรุ่นงูฉก วัยรุ่นงูฉกวัยรุ่นงูฉก
คือมันอยู่นี่
Time flows.
อยากบวกว่ะนนท์ได้ปะ sniper มันลึกแล้วน่ะ
มีแค่หอก
I go.
ไล่ไปนะ ผมไม่ลาพี่ดีกว่า
First blood.
หอกดิ
พี่กุ้งยัง
ไม่ได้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 
โดนด้วยนะเนี่ย
I never
เออโดน แต่พี่ไม่มี skill หนึ่งอะดิ
A path foreseen.
โอเค
พาวเวอร์ไม่มีอะ
ตีมันเล่นๆตีมัน เล่น
The march of time.
อืมตีเล่นๆแต่ตายนะ
ใช่
It shall be.
เรา
Null and void.
สายเลือด ซี เอ็ม เหรอพี่
แต่เลือดเสียมก็มา
Road to oblivion.
ยิ่งเป็นซับนี่ไม่ต้องกลัวตายอะไรเลยอะ
My control improves. My path unspools.
เล่นโซแท็บดีกว่า
Road to oblivion.
มีคีอยู่นะ ทำไมมันเล้าหรือกับพี่อ่ะ
Time flows.
พี่โดนไอ้ม้ากดไหมนะ
ไม่ไม่ ไม่โดนไม่โดน
A path foreseen. Yes.
เลือดร้อนแท้เลือดร้อนแท้ข้างบน
I go.
คนไทยด้วยนะ
ที่ว่า
สปิริตอะ
Face forward.
สตอมอะ
ฮะ
ชื่อนี้บ่งบอกเลย
Foresee is forearmed.
พี่ไม่ดักนะจ๊ะ
แต่ว่าเหมือนจะมี
Feel you get nothing.
พี่ไม่ได้ดักเจ้าทำไมมันไม่เขียนวลากูวะทำไมอ๋อหาความแตกต่าง
Face the future.
ไม้บล็อกคีปมันรอก่อน
มีเลน่าเปล่านนท์ไม่ใช่มีเลน่ามึงเล่นนี่ วะ sniper เปล่า
หน้าผมหน้าผม
จะฆ่าจะเข้าได้กันแล้ว
เอายาแดง ป่ะ
It shall be.
เดือดร้อนอะ
บางทีก็หลอน
I'm under attack.
เอายาแดงไหมพี่
เอามาเลย
The my gratitude.
มันจะเป่าใส่หน้าพี่แล้ว
ฝูงม้า
My path unspools.
ผมยังไม่มีหนึ่ง นะ
Dire's courier has been killed.
Inexorable.
เป่าเอ็มเป็นหลอนอะ
Moss
Face your
อยากลองนี่ลาคีแพรรี่ด้วยกูอะ
Dark portents ahead.
ว่าแสบตาวะ
อะไรวะความหล่อเข้าตา
The march of time.
ลืมใส่แว่นนะต้องใส่แว่นออฟตัสแล้วไง
พี่
Your middle tower is under attack.
Time flows.
แต่เมื่อไหร่เขาจ้างพี่ได้ไง
ไม่
Dark portents ahead.
เอ็มจะขาดใจแล้ว โดนงูกัด
Yes.
เอมเขาคิดไม่ได้เหรอ
เอ็มมันแบบอยากเข้าคิวพี่มันก็โดนงูฉกอ่ะ มันเดินไม่ไปอ่ะดิ
It shall be.
ตีคีบไม่ทันอะ
Your middle tower is burning.
sniper off
My path on.
โอ้โหจัดเลย
I go.
เรียบร้อยสตอมโดน
อ่าดูน้ำเนี่ย
มีคนโฟร์ค่ะ
Your time runs out.
ต้องได้ เคลียร์แล้วเอ็ม เวลขาด
ไอ้ม้าไอ้ม้าไปวะ
ทำไร สี่หกหก
Road to oblivion. Your end comes.
เป็นทีมเหมือนเดิมนะพี่
Your middle tower is under attack.
Time is the cruelest cut.
แต่พายุมัน
Attack.
เล่น ดักจับก็พอ
Indeed.
เคลียร์หวันกันทั้งวันอ่ะ
แกเหรอ
อืม
Inexorable. Face forward.
ขึ้นไปวะ
A path foreseen. Inexorable.
ไอ้ม้าไหมพี่
Radiant structures are fortified.
Foreseen is for all.
ระวังกันกลางหายกลางอยู่อยู่
ผมรอตัดบอดี้อ่ะ
Which? The march of time. Attack.
พี่ใกล้มีนติแล้วอ่ะ
Time quickens.
หกแล้วเหรอ
เออหกแล้วหกแล้วได้ปะ
หกไว้แล้วยังไม่ สาด
Face your doom.
ดาเมจพอเปล่า
หอกโดนก็ตายอ่ะ sniper
Indeed.
โอ้เอานี่พี่ไอ้ม้าไอ้ม้าม้าม้าโดน
Yes.
ใช้เปล่าอ้าวได้เนี่ย
Face forward.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แอโร่อีกกี่วิอะ
ห้าวิห้าวิ
มามาวิ่งมาวิ่งมา
Dark portents ahead.
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
มีโกท็อปมีโกท็ อปมีโกท็อป
A path foreseen.
มีก็ทอกอะไรไม่รู้
เป็นโกท็อป
มิดโกท็อปมิดโกท็อป มิดโกทอกมิดโกทอก
Time flows.
อะไรทองทอง
มิกเกอร์ทับเออไม่ทัน
Time to fight.
มาอย่างเร็ว
แก้วาร์ป
My path unspools.
ตามวาร์ป
อยากได้ไนเปอร์วะแอโร่ก็คูลดาวอยู่
มีแล้วมีแล้ว
เดี๋ยวเข้ามันมึงนะ
Dire structures are fortified.
เออมีแล้ว
น่าจะดึงคลิปว่ะ
รอรอวาดก่อนไม่อยากปาหอก
I go.
เก็บไว้เก็บไว้
แม้แล้วผมดึงคลิปไปด้วยเลยไหม ก็คลิปมันตัวเดียว
Road to oblivion. Steel your
ไอ้อยู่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 เอาปะ
ใช่
Primal Star.
โอ้ยสวย
Stay where you are.
สวยหรือจะ
I'm under attack.
Killing spree!
Time flows.
อ้าวไม่ใช่นกกูวะ
A path foreseen. Foreseen is forearmed.
เฮ้ย ลูกพี่เขาโดน
เนโคโฟสเนโคโฟสจัดมันดิ
As I
อ้าว
โอ้โดน
expected.
The march of time.
ด้วย ชกหน่อยชกหน่อย
Inexorable. Here now. Face the
โอ
Killing spree!
future.
ได้เฉย
้
There's still work to do.
โอ้ยน้องเขา แตกด้วยอ่ะ
Face forward.
พี่มันจะแตกแล้วใช่ไหม
ผมมีไนท์ระวังระวังมืด
Road to oblivion.
โดน
สวย
I'm ready.
พี่ได้ไหมน่ะ
It shall be.
Dominating.
เกือบตายปะ
สวย
I have seen the future.
เฮ้ยวาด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 
You're not in it.
มาเรื่องวุ่นวุ่นเลยแก้วาด
Dark
คุณแบงค์อะ
Your bottom tower is under attack.
portents ahead.
เอาที่แบงค์เขาเล่นไอ้ สเลเตอร์ใช่ไหมเว
I go.
ฮะ
นอม เอาที่แบงค์เขาเล่นเวนอมใช่ไหม
อ๋อใช่
ใช่ใช่เวนอมอะ
ป่าของหนุ่ม
Spools. Haste!
สไนเปอร์แมทเนตว่ะ
ดาวเหรอ
It shall be.
ไม่ไม่ได้แค่ดูดเลือดเก้าร้อย
ด็อกเตอร์มา
Your time runs out.
อากีกูด้วย สัตว์คนไทยให้มันเปิด
Your middle tower is under attack.
ไมค์ด่าที
Your end comes.
ร้อนจัด แต่กันใจกับ
Attack!
Your middle tower is on fire.
ไอ้ตับชีวิตมันก็สั่งเก่งอยู่แล้ว
A path foreseen.
พี่ว่ามีวอร์ด
ร้อนอยู่
ตรงไหนข้างบนเนี่ย
ในป่าสามเหลี่ยมแหละ ก็ไม่มีนะ ไม่แก้ไปแล้ว
Time's up.
ไปพี่ดันคีฟได้เวลาดันป้อมมาละ
It must be.
บอยอย่างรวยเลยอะ ฮอตแล้วอะ
It shall be.
คุณแบงค์ระวังนะ
กดลงมาสิ
Dire structures are
เอาเลือด
I go.
fortified.
โอ้โหให้กัดไม้ไปเมื่อกี้ เฮ้ยมาข้างมา
อ่า
Face forward.
เยอะเยอะเยอะ
มันร้อนนั่นมันร้อนตักงูก่อนชกมันนี่
The march of time.
โอ้คีฟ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 มา
Foreseen is for all. Attack.
อยู่นี่สี่อ่ะ
Time is the cruelest cut.
มันร้อนมันอยากจะได้ผมอะ ช่วยด้วยนี่มันเลือดร้อน
Road to oblivion.
โดนงูฉก
เกินไปเปล่า
เดินปุย เอ้ยกลับไป
โอ้ย sniper
Yes.
ทองแล้ว
sniper ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ไม่มีหอก
เออ
แอโร่ให้โดน
Inexorable.
อ้าว
สักตัว
Your bottom tower is burning.
อ้าว
เต็มหน้าไป
Dark portents ahead.
แรงเลยเด้อ
เอาพี่ดูไอ้พี่
Mega kill! Your bottom tower is under attack.
ว่า
I'm under attack. My path unspooled.
มานานมันรีทับกัน
Your middle tower is under
โอ้ย
Haste!
กลางก็จะโดน
attack.
Time flows.
Better put those sparks out.
ไอ้หมอนี่มัน
Radiant structures are fortified.
เลือดร้อนหรือเปล่า
เร็วเราทำได้
Road to oblivion.
เอานี่เป็นไง
Indeed.
ว่า
Your time runs out.
เราไปเดินกับเพื่อนมีอันตินะ บล็อกนะถ้าจะ เล่น
Inexorable.
นั่นเลือดไม่มี
อยากได้ไนเปอร์วะ
ผมอยากฆ่าทนายเออ
Face forward.
เราก็ผมอยู่ไกลนะ
ザ・ワールド時を止まれ。 It shall be.
โอ
A timely
้
เลือด
increase in power.
ตีแรง
Your page in history I end comes.
ตีอย่างเบา
หวัดฟ้าหวัดฟ้า
อย่างนี้
Foreseen is for
ตรงนี้อัลติเมทกับสตอมก็เป็นปรับกัน
ไหนก็ได้
Timeless shard.
เออตรงเนี้ย
Your middle tower is burning.
ทีมของเราทั้งนั้น
เฮ้ยเฮียเพื่อนเข้า
Dark portents ahead.
โอ้ยไปแล้ว
จะสับ
Feel my mace.
เออโชกโชกโชก
Attack!
โอ้ยผมตายชิบหายแล้วตัดเลือดตามหลักฐานอยู่
ตาย
ไม่น่าวะ
เออ ไทยทั้งตี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ใช่
ไม่ใช่ไทยทั้งตี้
Dark portents ahead. It must be. Yes. Final shard. Face your doom.
โดนล่างโดนล่างโดนล่าง อ่าแต่เยี่ยงฟาร์ม
My path unspools. Inexorable.
ไอ้อัลติเมท
Time's up.
ต็อกไอ้จะต็อก
Out of time. Time flows.
โอ้ยมันร้อนมันเดือดมันอยากได้ง
เมจิกติก
ู
อ่
I
เออ
The march of time.
า
Your middle tower is on fire.
Everyone. It shall be.
ล่างเข้าไปเลย
I'm under attack.
Your middle tower has been denied.
นอนรีมานานพี่หน่อยดิ
Ooh, toast.
ไม่มี เล็ก
โอ้โอ้ใส่แล้วใส่แล้วสวย
เฮ้ยอะไรโดนผลักได้ไงวะ
Feel my mace.
คีเปอร์คีเปอร์ค่าคีเปอร์
อ๋อไอ้ม้า
ว้าวมาบดีว่ะเมื่อกี้โคตรเซ็งเลย
Road to oblivion.
มามาฟาร์ม มาได้อยู่เรามาเอาป้อมกลางแล้วป้อมกลางก็จะ
My path unspools.
ปิดพื้นที่ฟาร์มได้ละ
ก่อน
The march of time.
Dire structures are fortified.
นี่หวาดบนนี้นะบนเขาเนี่ย
Radiant structures are fortified.
ตัวนี้ก็มี
โอเค
Yes.
ขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
ต้องออกตัดเลือดอะ
Fate takes you. I go.
ถ้าขาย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 นี่เลยก็ได้นะ ขายขายไปเลยก็ได้เพราะว่านี่กำลังออกอยู่จะได้ละ
Time flows.
ทำอะไรอะ
จับขา
เอิน เอินเอิน
ใช่ไม่ใช่
Face the future.
ตัดเลือดไอ้กดเลือดนะ
ใช่ใช่มันทับกัน
ที่ผม เก็บไว้ฮิวตัวเองก็ได้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไปถึงว่าชาร์จอะมันมันทับกัน
Inexorable.
อ๋อโอเค
ใช่ เวลาเวลามันได้จะได้
จะตายไหมวะเนี่ย
Face forward.
มันไม่เหมือนในฮอนนะนนท์
Raise no hand in anger and your parts from sight.
เลือดยังทีเลยอะ
มีมีโคโน เล่นได้ไหม
It shall be.
อยู่ที่ใจ
มันอยู่ข้างบนเยอะ
อ่ะสองคนนั้น
เออ
Road to
โอ้ยจะ ไหวแล้วเยอะ
Top tower is fire. As I expected.
อ่ะแล้วไม่รู้กูตกลงมาได้ไง
โดนผลัก โดน sniper ยิงอ่ะ
A path foreseen.
นั่นแหละ
Deny.
ยิงลงมาเลยอะ
ก็ตามนั้นอ่ะ เออ ยิงจนออกมาเลย
ไงเนี่ย sniper นี่ อืม
My powers grow.
The enemy's middle tower has fallen.
Inexorable.
It just warms my heart.
Yes. I'm here.
เฮ้ย
Your bottom tower is on
แบช
Dark
fire.
แบช
portents ahead.
Been killed.
แตะ
Indeed.
เออเนาะเออเนาะ
I'm here.
กันมา
Face forward.
Killing spree!
โอ้ยสวยงาม
สงสารน้อน
Time flows. It shall be.
ไม่ไหนอ่ะ อ่ะเฮียไม่โดนได้ไงวะ
Road to oblivion.
ก็มันไม่โดนอ่ะ
ตีนกตีนกตีนก
My foresight foresaw your death the moment I could. I'm under attack.
แอริมานามาเฮ้ยเฮียกูไปเอาอยู่
ชาร์จละ
A path foreseen.
ชาร์จแล้ว
Time is the cruelest cut.
จะไปไหนกันนี่สงสัย
Foresee is for
The enemy's bottom tower has fallen.
I thank you.
A wasted arrow.
My path unspools.
จัดเลย
เอามา
A path
เราเล่นกันในเงามืด
It shall be.
I admit
มิดไนท์โดนหอกนะ
I'm
Yeah.
ไอ้มันแข็งจัดเลยอะ
Road to oblivion.
รอได้ไหมรอครอบสองวิ
เฮ้ยตายแล้วนะ
Dominate.
อ้าวจับเพื่อนไม่ขึ้น
ไหว
Own it.
Time to fight.
Pick where you were.
เฮ้ยนี่เลือดเกิดมาโดนหอกโดนหอก
I accept your
Inexorable.
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
Kill.
รีมานารีมานาไอ้ตอม
Suffer the ravages of time.
ช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่ต้องรีทั้งนั้นนะ
Time flows.
มึง hardcore ว่ะ
ก็เดินหนี
โมโห
Face forward.
โมโหแท้เอ็มก็ดันไม่หยุดเลย
Gold is forever. Gold for me.
ว้าไปอันติข้างบนตาย
Your time runs out. Attack.
My path unspools.
โอ้ยเทมป่าดีๆไม่มีเลย
แต่
The march of time. Dark portents ahead. Your end comes. Haste! Yes. My path unspools. Yes.
เดินเข้าไป
ได้ชาร์จแล้วได้ชาร์จแล้ว
The march of time. Ha! Attack! Face forward. It shall be. I'm here. Dark portents ahead. A path foreseen.
อะไรวะ
มีแค่ติ๊กบอกเฉยๆว่ามันอยู่ตรงนั้น มีอะไรหรอ
Time flows.
โนนันตีเด้อ
Stay silent and move quickly.
Road to oblivion. Whoa, what I miss?
ไซเปอร์ไซเปอร์ไซเปอร์
Where do you
Your bottom tower. Mega kill.
โอ้โหไปเลยละกัน
Own it. Godlike. Ha.
Time to
Double kill.
<laughs> We all your life.
มันอันตีบอดีโอมิไนท์ไหม
I take yours.
ครอบอย่างสวยเมื่อกี้ครอบสาม
I go.
เออ
I'm here.
เกินไปเปล่าพี่นุ้ยเกินไปเปล่า
ก็ธรรมดาครับอืม
Attack!
วินโหดมันโกรธตายที่แล้ว
เก็บกดวะ <laughs> พี
เดี๋ยว
เอ มิดแมทเนต บ่น support ว่า support ตายสองเจ็ดตัวเองตายสองห้า
ไม่ไหวอ่ะ
Inexorable. Face.
The enemy's top tower's gone down in flames.
หัวจะ ปวด
หัวจะปวดเลยเชียว
Indeed. I'm here. Invisibility.
The enemy's middle tower burned to the ground.
I go.
Your bottom tower's on fire.
Time's up.
เดี๋ยวข้างหลัง
เบิร์นกัน หิวไม่ขึ้นหรอกหิว ไม่ขึ้นอะดีหิวไม่ขึ้น
It shall be.
มีเตือนไว้
อืมทีเบอร์ซอปั่นยับ
Unstoppable! Own it!
A path foreseen.
นี่เขาโฟสดินไม่ได้หรอก
Yes.
ไม่มีรีมานา อยู่ดาว
Your end comes.
ฝั่งนู้นก็น่าจะ มาสามเหมือนกันมั้ง
Final shot.
มาด้วยกันมี เอ เอ็ม กับไอเนี่ย โอมิดไนท์อะ
My path unspooled.
นั่นซูมแล้วเลย
Dark portents ahead.
โอชานไหม ชานนะ
ไปโลชานก็ได้ไป โลชานโลชานไป
Time is the cruelest cut.
จริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ออมิดเลย
Time flows. Road to oblivion.
Roshan has fallen to the Radiant.
The march of time.
Your bottom tower is under attack.
Face forward.
เมื่อกี้มีคนฟาร์มอยู่ตรงเนี้ย sniper ป่ะวะ
เอ้ยเฮดข้างล่าง
Your bottom tower is under attack.
Inexorable. Foreseen is for all.
ตรงนี้น่าจะมี งอนอยู่อะ
แต่ผมผมเปิด
Your bottom tower is on fire.
vision ให้ได้อยู่ครับเนี่ย
Yes.
ออกฟอง ตัวนี้กัน
Sentry ฟ้า sentry blue sentry ward
Feel my mace.
Your bottom tower is under attack.
ก่อน
Dire structures are fortified. Your bottom tower is on fire. Wicked
เออ
sick. Own it.
It shall be.
โอ้นี่
เฮ้ยโดนสับ
ไปเลยเพื่อคุณคนเดียว
Time flows.
Monster kill. Double kill.
Inexorable. I'm here.
Holy shit! Your bottom tower. Holy shit! Double kill.
เฮ้ยอันติเมท นี่อันติมันหมู่ไหม
Your bottom tower is
Face
โม
หมู่
forward.
โมโมโม
ถ้ามันอันติสตอแล้วยืนใกล้ๆก็ตายหาหมด
The enemy's middle tower is toast.
อืมก็ประมาณนั้นนะ
ได้แล้วล่ะ
Your bottom tower is
It must be.
The enemy's middle barracks went down in flames.
บนได้บนได้บนได้
The enemy's middle barracks have fallen.
เสียของเนี่ยเออ
เรา
A path foreseen.
เน้นยาวเลย เพราะว่าไอ้นี่มันดันอยู่อะ เอ เอ็ม
Face your doom. It must be.
Your bottom tower is under attack.
เล่นล่างกันนะ เราบน
My path unspools.
The enemy's top Tower is toast.
Dark portents ahead.
The enemy's top barracks have fallen.
เดือด แท้
Time for some trailblazing.
Time's up.
ไปแล้วคนนี้มันบ้า
The enemy's top barracks have been cremated.
The march of time.
เอ็มอยู่ไหนวะ นนท์ว่าไงวะกลาง
I go.
มันอยู่ที่ใกล้พี่
รอรอรอในโคฟอสจะเข้าคลิปใช่ไหมเดี๋ยวพี่มีอันติฮะ ดู มันหอกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เป็นตัวเขียว
Road to oblivion.
เอล่าอยู่นะ
I'm here. No.
ไซเปอร์ไซเปอร์ยิงพี่
Double kill.
ตาย
โอ้ยแบดแบดแบด
เออเหี้ยพี่ไม่อยากกลับได้ล้านเลย
Holy shit! Triple kill.
เออตีกูถอยกลับรัวๆเลย
ตาย
ไหนพี่ อืม
Ultra kill.
เตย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 ไหวไปเลยพี่
The brush.
แต่จริงแต่จริงอืม
มาแล้ว ออกให้แล้ว
ลงได้แล้ว
Holy
โอ้ยแรมเพ
rampage.
You your spirit and life.
มันมันสีสันตรงนี้แหละมันฮาตรงนี้แหละมันพอดไง มันขยี้ไง
Path foreseen.
ให้ติ๊บให้ติ๊บ อันนี้เอ็นเลยไม่เอาไม่เอาเมกา
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนี่ติดพี่ เองติดพี่เองเอาหน่อย
Time flow.
ถ้าแม่งเปลี่ยนจากเล่นได้ดีเป็นเล่นได้โง่นี่ขำมากเลยนะเล่นได้โง่
Enemy's bottom tower.
มันน่าจะมีเนาะแบบให้ติ๊บแล้วมีแบบลงแบบอีโมจิได้เล่นได้โง่อะไรเงี้ย โอ้โหนี่แม่งแบบโคตรสะใจเลยอะ
The enemy's bottom barracks.
Feel my mace.
Somebody's dreams just went up in flames. Monster kill!
ในเวลาฮีโร่จบดีกว่า
The enemy's bottom barracks
สามแตกแล้ว น่าจะหมดใจแล้วฝั่งนู้น
Shall be.
ถ้ามีคอร์สลูกบาศก์จะเท่กว่านี้มากเลยนะ
Enemy's middle tower's gone down.
แต่พี่ไม่มีว่ะ
Road to oblivion.
โอ้ยไม่โดน โอ้ย
I go.
โอ้ยโอ้โห เล่นผมไปเลยเอ็ม
It shall be.
ที่โดนสะเก็ด
ตีบ้านพี่ตีบ้านตีบ้าน
ถอยดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่ถอยก่อน
Foresee.
แตกแล้วจะแตกแล้วพี่
Radiant
จะแตกแล้ว
สวย
victory.
จะแตกแล้ว